สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวพาเพลินสายฮาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันบ้านสวนคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยไม่ได้อัดคลิปหลายวันเนาะ
สวัสดี เจอกันไหม
ทำลูกโป่ง
ฮะฮะฮะ
มาหลายวันก็เลยพักผ่อนวันนี้วันอาทิตย์ นะคะ ดูลิงสองตัวปีนต้นไม้นะคะ สวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องเบียร์ผมชื่อน้องปอง
อยู่ปออะไรแล้ว อยู่ปออะไรแล้วลูก
ป.3ไอ้ป.1 ป.1
ป .1 อยู่ชั้นบนหรือชั้นล่าง
ชั้นล่าง ชั้นล่าง
โรงเรียนอะไรครับ
ที่มังกร
ทีบังกรอะไร ทีบังกรโรงเรียนทีบังกรรัศมี รัศมีโชคใช่ไหม มาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ที่ติดตาม
ไม่ได้ถึงเลยอ่ะเราไม่เจอพวกคุณตลอดเวลาแล้วพวกคนก็ตามพี่เบียร์วันนี้เขาวิทน้ำมาลงมากันลงลงลงเดี๋ยวเราไปดู
นะคะ ชายน้ำ แล้วก็นี่ลูกสาว
น้ำกันเรามาเล่นของมึงกุดครับ
คิดถึงกันทุกคนเลยนะคะไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันนะคะ
น้ำมันลงมาแล้ว เฮ้ย
นะคะบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะคะ
น้ำลงได้ไงอ่ะ อ๋อเขาวิทน้ำอยู่
ใหญ่ไหมคะ
มาลงไปหามึงกุดกันนะ
แดดยังร้อนเปรี้ยงๆอยู่เลย อันนี้ก็ต้นมะม่วง นะคะ ปิดเทอมจะ2
เย็นก็เย็นนะ
เดือนแล้ว
ตรงนี้ก็
นะเด็กๆก็ไม่มีอะไรทำเล่นปีนต้นมะม่วง
เอ้ยเจอหน้าฝนอะไรน่ะ ตรงนี้อากาศเย็นมาก
นะ วันนี้อากาศเย็นแล้วหนูทำสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อน้องปองผมชื่อน้องเบียร์
สวัสดี ชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายอนุชิตอมเมี่ยง
เด็กชายปอง
ไม่ใช่เด็กชายยติ
จากยังสวม
ครับ แล้วชื่อน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้อง อะไรครับ
อนุชิตอมเมี่ยง ไปนะ
ชื่อน้องอะไรชื่อเล่น มาเร็วๆมาเข้ากล้องเร็วๆ
แล้วเขากล้องด้วย
เร็ว เร็ว มาจากที่ไหนครับ
อ๋อมาจาก ที่เพชร
เพชรบุรี
ใช่
ตัดใหม่หรือเพชรบุรี
จากใหม่ มีกำแพงแล้ว
เพชรบุรีตัดใหม่ เพชรบุรีแล้วก็ราชบุรี แล้วคนนี้มาจากที่วัดอะไร วัดอำแพง
วัดกำแพงไง
มาจากสวน อะไร
ฮะ
สวนอะไรที่เราไปวิ่งกันทุกวันอ่ะสวนอะไร
หลวง
สวนหลวง ที่นี่คือที่ไหนเนี่ยบ้าน
มันหนึ่งติ้ว
แพ้ว
ก่อนแล้ว
ลาไปก่อนนะคะทุกคนมาคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บสวัสดีครับ